อ่ะโอเค ก็ต้องขอกราบสวัสดีกับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านกันด้วยนะครับพบกับการอีเกมคอมเดต อินดี้รับสเกลตั้งแต่เริ่มแบบแบบแบบเชื่อเหอะนะครับ เราเปิดกันมาเยอะแล้ว คลิปนี้เอาแบบไม่เป็นทางการเท่าไหร่นะครับ อากาศร้อนมากเปิดพัดลมเปิดหน้าต่างและ เสียงรบกวนแทรกซ้อนเยอะมากครับผม เพราะว่าเราไม่ได้จริงจังเลยนะ คือคลิปนี้ผมไม่โคตรงงอ่ะ คือผมวันนี้คืออ่ะคือ คือตอนนี้คนแบบอยากพูดจริงๆนะว่าคืองงมาก คือตัวเกมนะครับ มันแจ้งมาตอนบ่ายโมง ซึ่งช่วงบ่ายผมไม่ว่างนะครับผม วันนี้เพลียมากนะครับ จากที่เมื่อวานแล้วก็เรื่องต่างๆนานา วันนี้ผมนอนซมมากนะครับผม เนี่ยมาเข้าเกมอีกทีนี่คือตอนสามทุ่มสี่สิบห้านะครับผม คือเพิ่งมาเข้าเกมเอาตอนเนี่ยครับ แล้วเข้ามาก็รับเพชรจากตอนแรกมี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กดรับมาขึ้นเป็น สี่ร้อยเจ็ดสิบ แบบงงๆว่า เฮ้ย ไปได้มาจากไหนวะ แล้วก็แบบว่าเอ้ยเดี๋ยวนะ ที่กดรับเมื่อกี้นี้คืออะไร แล้วเห็นเกมมันแจ้งบั๊ก เลยลองมานั่งอ่านดีๆ <coughs> เกมมันแจ้งว่า เนื่องจากปัญหานะครับผม การแจ้ง เอ่อ ต้องบอกว่า ซับ ไตเติลนะครับ ต้องบอกพูดว่าไงดีวะ อ่า คำอธิบาย อ่า คำอธิบาย skill ห้าดาวของป้าซึนาเดะ อ่า ร่าง Great Ninja War ร่างสีแดงนะครับผม น่าจะ skill ห้าดาวถูกแล้วเนาะ นะครับผม เขาบอกว่าเขาแปลเนื้อหานะครับ คำอธิบายของตัว skill ผิดในของเวอร์ชั่นภาษาอังกฤษนะครับผม ซึ่งก็ผมไม่รู้อะไรยังไงบ้างนะเนาะ ก็เขาบอกไว้ว่าจะมีในส่วนของตัว อ่า อะไรนะ ถ้า ถ้าผมจำไม่ผิดคือได้ทั้งทีมนะครับผม แต่กลายเป็นว่าคือที่จริงแล้วมันแปลว่ามันได้แค่เฉพาะตัวของป้าซึนาเดะคนเดียวนะครับผม อันนี้ผมก็ไม่ชัวร์นะ แต่ว่าเท่าที่ผมลองแปลดูมันได้ประมาณนั้นนะ ก็คือจากตอนแรกคือเขาแปลว่ามันได้ทั้งทีมนะครับผม แต่ว่าอันนี้คือได้แค่เฉพาะตัวของป้าซึนาเดะคนเดียวที่เขาแบบว่าเป็นข้อมูลที่ต้องแปลแบบถูกต้องอะนะ โอเค เขาก็เลยแก้ให้ แต่ก็คือเราไม่ต้องไปสนใจตรงนั้น ที่ผมสนใจคือ สามร้อย เพชรมากกว่าเว้ย คือผมงงว่า เฮ้ย เดี๋ยว แก้บั๊กนิดเดียว แจก สามร้อย เพชร การแปลผิดแจก สามร้อย เฮ้ย เดี๋ยวนะบันได มันเริ่มแปลกขึ้นทุกวันแล้วนะ ใจดีขึ้น อ่ะ ตู้เริ่มดีขึ้น อ่ะ กิจกรรมดีขึ้น แจกเยอะขึ้น อ่ะ แล้วนี่คือแบบ แก้บั๊กแจก สามร้อย ปกติ patch patch หนึ่งนะครับ แม่งแก้บั๊กไม่ต่ำกว่า ห้า รอบ นี่แก้ตอนท้าย patch แล้วแจก สามร้อย ปกติแก้บั๊กอะ แจกเท่าไหร่ ห้า เพชร คือ ห้า เพชรนี่คือสุดละ login มาแบบว่า อ๋อ แก้บั๊ก ห้า เพชร สาม เพชร คุณรู้ป่ะ เหตุการณ์บั๊กที่ร้ายแรงที่สุดในเกมคืออะไรครับ คุณรู้ไหมครับ ถ้าเกิดคุณมาทันในช่วงของปีที่สองของตัวเกม ตัวละครที่บั๊กได้ร้ายแรงที่สุดในเกมเกมนี้คือตัวละครอูจิวะอิทาจิร่างแสงอุสา ตัวละครที่บั๊ก ที่สุดในเกม เพราะว่า skill ดาวกระจายของอิทาจิครับ สามารถใช้ในการปลดกับดักได้ ทั้งที่มันไม่ควร มันเป็นเพียงแค่ skill ทำ damage แต่คือตัว skill เนี่ยเอาคุณลองคิดสภาพว่าคุณปาดาวกระจายไปแบบกว้างๆทั้ง map อะแล้วทั้ง map กับดักหายหมดเลยด้วย skill นี้ ถ้าเป็นปัจจุบันมันอาจจะไม่ใช่เรื่องแปลกครับ เพราะว่าตัวละครหลายๆตัวก็ทำได้นะครับ แต่ว่าคือนี่ skill สามดาวนะครับผมก็คือแบบเออเป็นปีที่ สอง ซึ่งปีที่ สอง ตัวละครยังไม่มีการปลดกับดักนะ ยังไม่ฉลอง สอง ปี anniversary ด้วยซ้ำนะครับผม ตอนนั้นอาซึมะคาซึมะนะครับผมที่เป็น ulti เอามีดฟันเนี่ยนะครับเพิ่งเข้ามาในเกมครั้งแรกนะ หมายถึงว่า ulti ห้า ดาวกับ skill ประจำตัวนะครับแบบครบเซตเนี่ยเพิ่งเข้ามาในเกมครั้งแรกในส่วนของตัว ulti อาซึมะนะครับผมตัวนี้นะครับผมอ่าแล้วทีนี้คือมันเกิดการร้ายแรงอะไรขึ้นอีกครับ คือตัวของ Surprise Attack Mission มันเป็นช่วงที่อาซึมะเข้ามาเป็นตัวละครเอ่อต้องบอกว่าเป็นของรางวัลแซม แล้วคือตอนนั้นนะผมเคลียร์แซมจบแล้วเว้ย ผมได้ของรางวัลครบจนไปถึงครึ่งหนึ่งไงมันอ่ะถ้าเกิดว่าตีในปัจจุบันนะ สมมติว่าปัจจุบันนะครับห้าล้านคะแนนคือได้การ์ดตัวของเจ็ดดาวใช่ป่ะ แต่ว่าผมเคลียร์ไปได้ถึงประมาณอาจจะอ่ะผมเคลียร์ไปจนถึงตัวของป้าเมย์แล้วอ่ะสมมุติว่าผมเคลียร์มาจนถึงป้าเมย์แล้ว ผมได้ ulti ป้าเมย์แล้ว แต่พอตัวเกมประกาศปิดเซิร์ฟเวอร์เป็นเวลา หนึ่ง ชั่วโมงครึ่งครับ และมันก็แจ้งรายละเอียดมาว่าเกิดการผิดพลาดทางเทคนิคในส่วนตัว skill ตัวของอิทาจิอุจิฮะสามดาวนินจาการ์ดนะครับในส่วนตัวจัสซุส skill ชูริเคนบาบาบาอะไรก็ว่าไป ซึ่งก็อธิบายไว้ก็ตรงนะครับผม ซึ่งผมเสียดายเหมือนกันที่ผมไม่ได้อัดคลิปไว้ แต่ก็มีทางช่องต่างชาติที่เขาอัดไว้เหมือนกัน คุณอาจจะลองพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษลอง search ดูก็ได้นะอิทาจิอาคาซึกินะครับผมอ่า delete trap สามดาวนินจาการ์ดอะไรเนี่ยก็พิมพ์ไปอาจจะเจออยู่นะ มันคลิป สองสาม ปีก่อนแล้วอะแล้วคืออ่ะสมมติว่าเกิดผมเคลียร์ตั้งแต่คะแนนศูนย์คะแนนจนถึงตัวของ เจ็ดแสนแล้วได้ป้าเมย์แล้วนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือ พอคุณทำการไอพอตัวเกมทำการปิดเซิร์ฟเวอร์ แล้วทำการอัปเดตใหม่อีกครั้งหนึ่งเนี่ย แล้วก็คือตัวของ skill อิทาจิก็จะกลับมาเป็นปกติใช่ป่ะ ที่ peak กว่าเดิมคือแซมทำการ reset คะแนนครับ ใช่ งงมากเว้ย แซม reset คะแนน แบบงงๆว่าแบบ ฮะ แก้ไขแค่ skill อิทาจิแต่ถึงกับส่งผลถึงกับแซมเลยเหรอ แซมแล้วผลคือรู้ไงรู้ไหมครับเป็นยังไง ผมอะได้ตั๋วในการสุ่มตัวของแซมอะครบ สี่สิบ ใบแล้ว เมื่อก่อนมันเป็นของมีค่าครับ ได้ตั๋วสุ่ม สี่สิบ ใบแล้ว ได้ตัวของเพชรมา หนึ่งร้อย แล้ว แล้วก็ได้การ์ด ulti อาซึมะมาแล้ว สอง ใบนะครับผม เออ แล้วทีนี้พอผลปรากฏคือว่า เอ่อกลายเอ้ยไม่ใช่ดิ ไม่ใช่อาซึมะ ใครนะ เอออาซึมะถูกแล้ว กับอีกคนหนึ่งอะผมจำไม่ได้นะครับ มาแจก สอง ตัว แล้วคือกลายเป็นว่าพอมันรีคะแนนแซมปุ๊บ ก็เท่ากับว่าทุกคนกลับมาคะแนนศูนย์ใหม่หมดนะครับต้องทั้งอันดับที่ หนึ่ง จนถึงปัจจุบันจนถึงแบบล่างสุดเลย ทุกคนคะแนนกลับเป็นศูนย์หมด แล้วคุณก็จะได้เล่นใหม่อีกรอบนึง และรับรางวัลเป็นสองเท่า เท่ากับว่าคือให้ผมเคยได้รับ ulti อาซึมะไปแล้วหนึ่งครั้ง ผมก็จะได้รับอีกครั้งหนึ่งได้เพชรหนึ่งร้อยอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ได้ตั๋วอีก สี่สิบ ใบเพิ่มอีกครั้งหนึ่งเป็นอะไรที่งงมาก แต่ผลคืออะไรครับ มันอาจจะดีตรงของรางวัล แต่คือตัวเกมแจกให้ สาม เพชรครับผม เออ แต่ครั้งนี้คือ เพราะเพียงแค่แปลเนื้อหา skill ผิด มันแจกให้ สามร้อย คืออะไรวะครับ ฮะ <laughs> อะไรวะครับ อะไรคือการที่แปล skill ผิดแล้วแจกให้ต้องสามร้อยแต่การที่แบบว่า skill ไม่ผิดพลาดขนาดระดับปลดกับดักได้ นู่นนี่นั่น เออ มันมีอีกรอบนึงนะ คือตอนที่ว่ามาดาระร่างผีอ่ะ ก่อนที่มันจะดีคีเจ็ดดาว อ่า น่ะ มัน skill มัน bug ครับ คือ skill ไฟที่มันเคยแสดงตำแหน่งตำแหน่งกับดักอ่ะ มันกลายเป็นปลดกับดักได้ เออ แล้วคือตอนแรกมัน bug มันก็อธิบายไว้จริงๆว่ามัน bug นะครับ แล้วมันก็ปิดเซิร์ฟเวอร์ เอ้ยไม่ได้ เออ ปิดเซิร์ฟเวอร์ไปสามสิบนาที แล้วก็ทำการเปิดใหม่ แจกเพชรให้สามเพชรนะครับผม แล้วทีนี้พอมาดาระผีรีคิดเจ็ดดาวปุ๊บ skill นั้นปรับให้กลายมาเป็นปลดกับดักจริงๆ อ่ะ อันนี้ก็โอเค สักพักหนึ่งผ่านไปอีกหนึ่ง patch แม่งปรับกลับไปแสดงตำแหน่งกับดักเหมือนเดิม <laughs> งงเลย อ่ะ ได้เพชรมาแล้วนะครับ เราก็จะไม่รีรอ <laughs> เพราะว่าเรายิ่งสุ่มไวนะครับ เราจะยิ่งได้ของมารีวิวให้คุณผู้ชม อ่า มันจะได้ส่งผลต่อการทำคลิปที่ดีนะครับผม ไม่รู้ว่างเลยอะเซ็งเนาะ โอ้ จะช็อตทั้งที หมดแล้ว อินดาซ้ำสองใบเลยเนี่ย ตอนนี้ต้องการสมุดฟ้าครับ อ้าว อุปกรณ์นินจาอาชูรามาแล้ว เอ ที เค สามพันสองร้อยครับ คุย อาชูระ เออ ผมลืมอุปกรณ์นินจาหกดาวของอาชูราเลยเนี่ย ว่าจะได้อีกชิ้นหนึ่ง โอ้โห ไม่มีอะไรเลยเหรอ เฮ้ย อินดาบวกสอง เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว <laughs> ผมว่าละไม่ต้องเกิดเรื่องอย่างนี้ขึ้น ผมว่าแล้วนะ คุณรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นครับ สมุด limit break หมด <laughs> สมุด limit break หมด แต่คิดว่าน่าจะได้อยู่นะ ใช่ไหมอ๋อโอ้มีร้อยเก้าสิบตกใจหมดเลย นึกว่าหมดแล้วจริงๆ เออ เพราะว่าผมน่าจะเหลืออยู่ร้อย เอ่อ ผมน่าจะเหลืออยู่ร้อย เท่าไหร่ร้อยสี่สิบใช่ไหม อ่ะ อินดาคุง โอ้ อินดาบวกสองเล่นได้ทันทีเลยอะ cooldown ห้าวินาทีครับ ลดหนึ่งวิก็เท่ากับ cooldown สี่วิ ว้าว สวย นะครับผม โอเค Solo Attack Mission ทำคลิปจะได้ฟูๆหน่อยนะ อ่ะ โอเค ประมาณนี้แล้วกัน <laughs> เออ เนาะ เออ ฝากไว้คิดนะครับ คุณลองคิดดูว่า เออ ว่าบั๊กที่แม่งทำระดับเกมวิปโยคอย่างตัวของอิทาจิยังแจกแค่สามเพชร แต่จู่ๆแค่แปลเนื้อหา skill ผิด แจกสามร้อยเพชร คืออะไรวะ อิทาจิเศร้าแบบว่าทุกตัวที่แม่งเคยบั๊กในเกมนี้เศร้าหมดเลยครับว่าแบบฮะป้าซึนาเดะเขาแบบว่าเป็นตัวอวยเหรอหรือ patch หน้าซึนาเดะเขาจะมีอะไรแบบเจ๋งๆมาหรือยังไงนะครับผมไหนเออ skill นี้ใช่ไหม ไม่รู้อ่ะ เออแต่อันไหนสักอันนึงไงเนี่ยครับผมไม่รู้ว่าไม่รู้ว่า ultimate หรือว่าตัวของ skill ธรรมดาหรืออะไรอ่ะช่างมันสักอย่างหนึ่งครับผมที่เป็นห้าดาว เออนะครับเนาะไปแล้วครับบ๊ายบายไม่มีอะไรไร้แก่นสารสุดๆเลย